ตำแหน่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นตำแหน่งที่มาจากสถานีรถไฟซับม่วงนะครับตรงเข้าสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องนะครับ ตอนนี้นะครับก็ทำฐานเสาเสร็จหมดทั้งสองทางแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่มาจากปากช่อง เข้าที่สถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องแล้วก็ฝั่งที่มาจากสถานีซับม่วงเข้าที่ สถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องนะครับหลังจากนี้ก็จะเตรียมพร้อมในการหล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงต่อไปนะครับ สภาพของตัวอาคารสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องนะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการ หล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงอยู่นะครับ ตัวอาคารสถานีก็จะมีค่อนข้างหลายเสานะครับ ก็กำลังดำเนินการอยู่เรื่อยๆนะครับความคืบหน้าก็จะประมาณนี้นะครับในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนะครับทุกท่าน ปีนี้นะครับฝนก็ค่อนข้างที่จะเป็นใจต่อการก่อสร้างนะครับสำหรับพื้นที่บริเวณจุดนี้นะครับน้ำไม่ท่วมขังปีนี้ฝนตกไม่บ่อยนะครับเขื่อนลำตะคองก็น้ำลดไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับทุกท่าน ตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่มองจากรถไฟทางไกลไม่ค่อยชัดนะครับผมก็เลยจะต้องมาลงพื้นที่ให้ทุกท่านดูนะครับก็จะเป็นแนวเส้นทางที่จะตรงเข้าที่สถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องนะครับ โดยเส้นทางรถไฟความเร็วสูงกับรถไฟทางไกลนะครับช่วงบริเวณที่จะตรงเข้าสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องก็จะมี ระยะห่างกันประมาณเกือบๆ200 เมตรนะครับทุกท่านระยะที่ไกลที่สุดนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็ฝั่งที่มาจากปากช่องตรงเข้าตัวสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องก็ งานฐานเสานะครับเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับก็เหลือแค่การหล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงนะครับตอนนี้ผู้รับเหมาก็ กำลังดำเนินการหล่อเสาอยู่นะครับทุกท่าน ตรงตำแหน่งนี้นะครับแต่ก่อนยังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมพร้อมทำฐานเสานะครับพอมารอบนี้ก็ เหลือแค่หลุมเดียวเท่านั้นนะครับทุกท่านที่ยังทำฐานเสาไม่เสร็จนะครับทุกท่าน ก็อีกไม่นานก็คงจะเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากนี้ก็จะเตรียมพร้อมหล่อเสาเพิ่มน้ำหนักความสูงทั้งสองด้านขึ้นแล้วนะครับทุกท่านหลังจากที่ฝั่งของทางไปซับม่วงนะครับ ตรงฝั่งนั้นนะครับเสาตอม่อจะได้เยอะกว่านะครับสำหรับ เส้นทางที่จะเข้าตัวสถานีนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับฝั่งที่จะออกมาทางปากช่องก็จะ มีเสาตอม่อสูงขึ้นตามนะครับหลังจากนี้ เนี่ยครับทุกท่านช่วงฝั่งที่จะเดินทางไปซับม่วงนะครับเสาตอม่อขนาดใหญ่ก็จะเสร็จเยอะกว่านะครับถ้าเทียบจากฝั่งที่มาจากปากช่องนะครับทุกท่าน หลังจากที่เลยฐานเสาตรงบริเวณจุดนี้ไปนะครับ ช่วงบริเวณช่วงนี้นะครับ เหลือเสาตอม่ออีกประมาณ 6-7 เสานะครับที่จะต้องดำเนินการงานเสาเข็มนะครับเพราะว่าตอนนี้งานเสาเข็มนะครับยังไม่ได้ข้ามฝั่งถนนตรงที่ผมกำลังขี่อยู่ตรงนี้มาเลยนะครับทุกท่าน ก็เดี๋ยวทางผู้รับเหมาก็คงจะมาเก็บงานนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับในฝั่งที่จะเดินทางไปซับม่วงนะครับตรงบริเวณจุดนั้นตอนนี้ก็ทยอย ทำฐานเสาขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่ทำการเจาะเสาเข็มมาตั้งนานแล้วนะครับ เนี่ยครับทุกท่านตอนนี้ทางผู้รับเหมาก็ ทยอยขุดหลุมแล้วนะครับเตรียมพร้อมที่จะทำฐานเสาต่อไปนะครับสำหรับพื้นที่ ตรงบริเวณจุดนี้นะครับทุกท่านเพราะว่าตรงแถวนี้นะครับงานเสาเข็มทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็คอนกรีตตรงบริเวณจุดนี้น่าจะเซตตัวนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยทำให้ผู้รับเหมานะครับดำเนินการทำงานฐานเสาต่อนะครับทุกท่าน พอมาถึงตรงบริเวณจุดนี้นะครับแนวเส้นทางรถไฟทางไกลก็จะกลับมาขนานกันไปตามแนวเสาตอม่อเลยนะครับทุกท่านจะสังเกตเห็นว่าเสาโทรเลขก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราข้ามฝั่งเข้ามาที่ตัวเมืองนครราชสีมานะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในตัวสถานีรถไฟนครราชสีมานะครับตอนนี้นะครับงานเสาเข็ม ของตัวเสาตอม่อขนาดใหญ่ที่จะเข้าตัวสถานีนะครับตอนนี้ก็ ดำเนินการมาประชิดขอบตัวสถานีรถไฟนครราชสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านก็คงอีกไม่นานนะครับก็จะมีแผนในการรื้อถอนตัว อาคารสถานีรถไฟทางไกลนครราชสีมานะครับแล้วก็ตรงบริเวณห้างมาโครข้างหน้านะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะประมาณเดือนกันยายนนี้นะครับเท่าที่สอบถามผู้รับเหมามานะครับทุกท่าน เนี่ยครับงานเสาเข็มตรงบริเวณจุดนี้ตอนนี้ก็กำลังเร่งทยอยทำแล้วนะครับ ตำแหน่งที่ผมกำลังยืนถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับก็ทำงานเสาเข็มเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับที่เหลือก็ รอแค่คอนกรีตเสาเข็มนะครับเซตตัวนะครับให้ได้ตามมาตรฐานนะครับ ก็หลังจากนั้นก็จะเตรียมพร้อมในการขุดหลุมนะครับแล้วก็จะทำฐานเสาตอม่อขนาดใหญ่ต่อไปนะครับทุกท่าน ช่วงบริเวณแถวนี้ก็จะเป็นเสาตอม่อรูปทรงอยู่คว่ำเหมือนกับที่ เราเห็นที่สถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องนะครับ ก็ตอนนี้งานเสาเข็มเรียบร้อยแล้วครับรอแค่คอนกรีตแข็งตัวอย่างเดียวนะครับหลังจากนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินเข้าไปสำรวจในห้างมาโครเก่าสักเล็กน้อยนะครับ ว่า ตรงบริเวณจุดนี้นะครับเขาจะต้องรื้อถอนอะไรออกบ้างนะครับ ส่วนมากโครงสร้างตรงบริเวณแถวนี้มันจะเป็นอะไรบ้างนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูแล้วนะครับ โครงสร้างของห้างมาโครส่วนมากก็จะเป็นเหล็กนะครับ ที่เป็นตัวหลังคาซะเยอะนะครับ ก็จะมีผนังที่เป็นคอนกรีตอยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะรื้อถอนไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับก็จะมีผนังเฉพาะ ตรงแค่บริเวณ ข้างๆนะครับ ที่เป็นผนังปูนนะครับ ข้างบนก็จะเป็นโครงหลังคาที่เป็นเหล็กซะส่วนมากนะครับทุกท่าน อันนี้ก็เป็นฝ้าเพดานนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับทุกท่าน ก็อย่างที่ผมพูดแหละครับ โครงสร้างส่วนมากก็จะเป็นเหล็กซะเยอะนะครับ มีที่เป็น คอนกรีตหรือว่าปูนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนตัวอาคารพาณิชย์ที่เขาได้รื้อถอนออกไปแล้วนะครับ ส่วนนั้นก็จะเป็น มีปูนซะส่วนมากนะครับทุกท่าน ผมมาที่ตำแหน่งของประแจสับรางนะครับ ของตัวเส้นทางประธานเส้นใหม่นะครับ ที่สร้างขึ้นมาทดแทน เส้นเดิมนะครับทุกท่าน เพราะว่าเส้นเดิมนะครับ ก็จะถูกล้อมพื้นที่ในการก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงนครราชสีมานะครับ ตอนนี้ก็ทำการวางรางไปได้แล้วประมาณเกือบๆ 70% แล้วนะครับทุกท่าน ก็ตอนนี้ผู้รับเหมาก็กำลังเร่งดำเนินการวางรางรถไฟให้เสร็จก่อนนะครับทุกท่าน เพราะว่า ตามแผนที่จะทำการรื้อถอนในช่วงเดือนกันยายนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเสร็จ ภายในเดือนสิงหาคมนะครับให้ได้นะครับ เพื่อที่จะดำเนินการ กั้นพื้นที่นะครับ ตัวสถานีรถไฟนครราชสีมานะครับ เพื่อที่จะทำการก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงนครราชสีมาต่อไปนะครับทุกท่านเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็น สภาพของ รางรถไฟนะครับ ช่วงก่อนที่จะออกไปที่ถนนสืบสิรินะครับ จะเห็นว่าตรงบริเวณจุดนี้ก็วางรางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่าน ก็เหลือแค่จุดข้ามถนนสืบสิริเท่านั้นนะครับ ก็ผู้รับเหมาก็จะมีแผนประมาณช่วงกลางเดือนนะครับ ในการที่จะ เชื่อมต่อเส้นทางตรงบริเวณถนนสืบสิรินะครับ อาจจะต้องปิดถนนตรงบริเวณจุดนั้นนะครับ ซึ่งก็ทางผู้รับเหมาก็ได้ประกาศในแผน ที่เพจ Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่าน จุดที่ผมถ่ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ข้ามถนนสืบสิริมาแล้วนะครับ ผ่านหน้าโรงเบียร์ ตะวันแดงนะครับรางตรงบริเวณจุดนี้ก็ทำไว้เรียบร้อยนะครับ เราข้ามมาที่สถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีบ้างนะครับทุกท่าน ตัวสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีเนี่ยเป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงที่มีความคืบหน้ามากที่สุดแล้วนะครับของทั้งหมด5สถานีนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีนะครับสถานีรถไฟความเร็วสูงนครราชสีมาสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยานะครับซึ่งก็ยังไม่ลงนามสัญญานะครับแล้วก็มีปัญหาอยู่นะครับแล้วก็สถานีรถไฟความเร็วสูงดอนเมืองนะครับ จะเห็นว่าตัวคานโครงสร้างของตัวสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับคานชั้นที่3ก็ทยอยเสร็จไปเยอะแล้วนะครับทุกท่านก็กำลังทำคานชั้นที่4อยู่นะครับถ้าคานชั้นที่4เสร็จนะครับหลังจากนี้ก็จะทำการวางคานสำเร็จรูปในแต่ละชั้นนะครับเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการทำชั้นของแต่ละชั้นต่อไปนะครับซึ่งสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ชั้นนะครับ ก็จะเป็นชั้นที่1ก็จะเป็นพื้นที่ของรถไฟทางไกลนะครับส่วนชั้นที่2ก็จะเป็น พื้นที่พาณิชย์นะครับ ชั้นที่3ก็จะเป็น พื้นที่ขายตั๋วของรถไฟความเร็วสูงนะครับแล้วก็ชั้นที่4ชั้นสุดท้ายก็จะเป็นชานชาลาของรถไฟความเร็วสูงนะครับทุกท่าน ก็นั่นแหละครับตอนนี้ความคืบหน้าก็ตามที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหลังจากนี้แล้วนะครับทุกท่านผมว่าตัวสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีนี่แหละครับจะเสร็จก่อนคนอื่นนะครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับผมพาทุกท่านออกมาตรงบริเวณถนนที่จะเข้าไป ที่สถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีนะครับ ก็ถนนเส้นนี้จะถูกเชื่อมกับถนนทางเลี่ยงเมืองสระบุรีนะครับหมายเลข362นะครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับก็ ทำคันดินไว้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ติดตั้งระบบระบายน้ำแล้วนะครับทุกท่าน หลังจากนี้นะครับพอทำการก่อสร้างตัวอาคารสถานีเสร็จนะครับตรงบริเวณจุดนี้ก็จะถูกทำการก่อสร้างให้เป็นถนนเข้าไปที่ตัวสถานีต่อไปนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับหรือว่าจะเป็นถนนลาดยางนะครับก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับทุกท่าน เราปิดท้ายคลิปนะครับด้วยชุดโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลนะครับข้ามตัว ถนนทางเลี่ยงเมืองหมายเลข362นะครับ ซึ่งชุดโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลตรงบริเวณถนนหมายเลข362ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะมีความคืบหน้ามากสุดแล้วนะครับของสัญญาที่4-7นะครับทุกท่านตามที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ก็ใกล้จะเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ คาดการณ์ว่าประมาณ สิ้นปีตรงบริเวณจุดนี้น่าจะเชื่อมต่อกันได้นะครับผมคิดว่าหรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับต้องมารอดูอีกทีนึงนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ